หลับชิ้นที่ต่ออ <c deve nt touch> ๋อน่ะหลับมันพ yeah, <c ười> ุ๊บนอถึงพุ๊บก่อนกินมั้งกื่นบ่ลุ้นทิมบ่กอืมบินได้แล้วอันนี้กื่นสองนอยแล้วนี่เพราะว่าคันถ้ากื่นแล้วคือว่าหวานๆแน่ ชินตอนนาปลาตอนเยอะนี่ละจักถากพ่อแม่พี่น้องมัดชูคนเมื่อนี้คอยกับทีมงานเขาสาวสาวสอนและกะบ่อปั่นบ้านเฮ้านำ้ำเดลียวไปพุ่ละขึ้นดงขึ้นป้าขึ้น,นหาอยู่หากินอยู่ป้าคุณอันนี้นาชุ่มเผาละกะเราไปนอนคุณไดนอนหลายคืนเต็มยูเพราะว่าเยอะไปหาอยูหย่หากินอยู่ป้าแถวกระเคิตีนบ้านนี่ผัดแบบว่าอาหารการกินกะเลิมหายะนยน,ยน้อยนึงก็เลยไปไกลแน่ เดี๋ยวสน้อยกาดำให้ดำหน้าก็เลยฟ้าวขึ้นป่าขึ้นดงเดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเดียวแด้ววดัดทางการไปนี่มันระยะซัมฤทอิ์ก่อนจะขึ้นป่ากับพเดียวแวะมาเอามะนาวอยู่หน้าบ่าปั่นบ้านเฮาก่อนโอ้โดกลีโนโอจะปีแล้วนี่นะโอ้หลายปีแล้ได้เลยโอ้ห,าหา้หาห้าเจ็ดห้ากหากปีเลยหมดเลยได้มาห้าหกปีพี่นอ้องโอ้มันสุกเน,นี่ยนะเหลืองๆมะนาวตัวเหลืองๆนี่มันแก่นะ นเลงในในอันเตยู่บนชุมเผาเราไปหาอยู่หากินผู้ผาป่าดงนี่นั่นต้องผ่านบ้านสังแตมล้ะก่าผ่านบ้านกระตองอีสองบ้านนี่ก่าหอดเด้อ จะมาส่งเสริญหรือมาเมาซิมเลยมาปานบ้านเฮาซิมมึงแล้วส้มอยู่บ่สิมเมาส้มมึงซิมมึงเบอร์มันก็ได้กันได้ส้มละแม่นหรอมาบังเลไลน์นึงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่หนะมากบังเลไลน์นึงเแต่เพิ่อนมั่นใจว่ามันเป็นมะส่งเสริหรือว่ามะเมาหรือบ่นี่เบิง์นใช่ไหม บึงจะคือผมเองพี่น้องเคยนี้โอได้ครบเนี่ยพ่อมึงหันซอนโอ้ครบนะฮันโลดโอดครับวะนี้อยู่เห็นเจอเมาอยู่จะเก้านะนม่อยู่น้ำพุ่นบ่อเห็นรถไฟแล้วก็เห็นแล้วมันดองมันอ๋อ

ซุมนี้เขามาหามาแน่ตันนี้ซุมเขามาเจอเขาออกมาเงี้ยวมานี่ก็เลยพอมันกินเงี้ยวเขาเฮ้ยอ๋อลอยกันนะจับเดยถ้เงี้ยวเปาะอีแซ่บเล้วเอาเลยฮะคนหิวเขานะเยิ้มเงี้ยวเปาะไปได้เลยจ้า หวานบอกแสดงว่าหิวข้าวแห้งแต่ละคนก็ชุ่มพุงเลยนะเพราะว่าตอนนี้นะอยู่ห้อนใบสองแล้วเดี๋ยวไปต่อได้ไหมนี่เคยยู่ฮ้อนละเคยยู่ฮ้อที่พักละมาวางกันนี่มาต่อประเดี๋ยวเห็นเฮ็ดสี่งเหตุสิ่งนี่เป็นขายได้นี่เอามาขาย เป็นบะานบ้านเฮาเป็นเอาอ่ะโลละสี่พันกีบอ๋อหล่อมันพูกหล่อถึงพูกอ่อมกิีบนาะงโลหคันถ้ากินกินเนอเลยแน่นี่ลาบกินถ่านนีมันอันนี้มันเฮาเลยอันนี้เฮาเลยตอนนี้กำลังอ่อนจุ่นอ๋อตอนนี้กำลังอ่อนเนาะเบาบะบนกินดิบบะเบงมีนวามแห้งเอาะหอมหอยหอยหอยข้างนั้นยังเป็นกระจุ่มยังลยได้ยังลายยู่ปั่นแล้วกระโดดเลยด้าอ่อนเออมาแกงเอา อ่อกลายแครก็ต <hypotheses> oh ุ oh ่ย oh ินหมดใช่ไหมนี oh ่ต oh ัว huh. อ <nai> yeah, any uh ่อนเชื่อกระยังนี่เอามากินนแ้มน้ำนี่โอ้คนห่างคือน้ำมันจะอ่อนมาแล้วแต่อยู่พื้นนี่ยังไหนนึงมีถึงอึดอึดนี่ฮัก เห็ดสีลาบกินก็ไดนะี่หอมห้อยๆเราผมมีพี่น้องเลยอ้ได้4สีาโลกาหนักเติบกลืนบอกลุ้นทิมบอกอืมกลืนไรอ่ะอันนี้กลืนสองน้อยแล้วนี่เพราะว่าคันถ้ากลืนแล้วอว่าหวานๆแน่กันถ้าบม่กลืนแบบส้มๆแล้วแต่กลืนก็ได้แล้วแต่ผู้จะกลืน มังเงี้ยวเปาะอันนี้ยนะคือมะรินจีเนี่นะอ้อมองนี้ก็ย้อนกันแค่หลายพ่อแม่พี่น้องเอย้ยนี่งามๆทับเหมดปั่นเห็ดเห็ดซีนี่ละครอ้ออันเดียวนี่วังมาเย็บนะโอ,โอ,โอ้พอดีเห่าไปนี่ก็ลาบเห็ดซีนกินนะไปนี่ก็อ้อพอดีกินจำนี่นะโอ้อ่นอนๆอยู่เนาะอ่อนอยู่ยึกเฮาอยู่นี่ไปก็ลาบเห็ดซีนกินแล้วอ๋อตัวนี้กองกองอยู่พี่น้อง อ,อ้ยไม่ได้ติดถงมานำโอ้อืมอืมตัวนี้เริ่มแข็งแล้วแข็งแล้วมานี่มาเริ่มแข็งแล้แต่กินได้อยู่ตัวแข็งและขายป่ายุ่งก,กับลาันาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่บินชว่าวาอยู่ตอมหน้าต่มหลังอยู่เริ่มแม่คอเฮาเฮ็ดกินเมนูไปแล้วม,มานี่ ก็เทเป็นสีนีบอสเ <c oughs> ส้ยอดก็นแคน่น้ำสีลาบอันนี้แก่ลาบเหยยด็ดสีนำทั้งแกงยอดเป็นแค่นํำได้กบมันนำทางอีกนี่ลายขนาดฟ้าท่านในน้ำท่านใบเบอร์อ้อนน่ครอ๋อใบเบอร์อน,นเลยน้อยเดียวนึงบอ <c oughs> ตอนนี bay, oh. ite, ้เสชากำลังใบยอดกันแค้นยุงลายขนาดโล็กลายนี่ยุงเยอะใบยอดกันแค้นแกนสกบแกงสกบปลาน่าสังเกตุด้วยเพื่อนพี่น้องนะยุงน้ำบินอยู่หลังเสชาสวัสดีสวสดีรบกวนแต่ก็ต้องเชื่อข้างนอบ้านมาโนมาบ้านมาบ้านมันบ้ามาบ้านยุงมาบ้านเฮานี่าอยู่กูอยู่ไก่ กว่าเรามาฮอดโมงนี้ก็หลายชั่วโมงห้าชั่วโมงพุ่นนะตั้งแต่บานชุมเฮามานะถือว่าเฮาเฮามาป่าเลิกหลายเตเิบได้ไงบอป่าบ้านเฮากำลังดังไฟโอ๊ยย้ายแปดหนึ่งกันแม่โคฟีมือเด็ดเฮากะกำลังต่ำแจวแจวลาบซีนอ๋อหลาบเห็ดซีนได้ไหม เห็ดซ <łość> ีนกำลังต้มกินเมื่อหลายดอกอ่ะต้มใหดลาบแน่นอนต้องต้มก่อนให้มันสุกก่อนอย่างลาบก่อนก็เคยกินแต่พูดแต่ยังน้อยบุ๊คเมืกินเห็ดซีนแบบมันมีอ่อนจำนี้ได้มันแข็งๆอังคลาบเพื่อกินนะครับ เดี๋ยวจะชิมลองบ้างตอนน้อยๆก่อนอะไรในตอนง่ายอืมเจยบอะไก็กินซีนแล้วเทศซีนก็ได้ทั้งมันๆหวานๆพรอแม่พี่น้องเอ้ยเนี่ยเทศซีนเลก็ได้มันอ่อนออน้ำค่ะท้ามันแก่จะมีเป็นตะก,กินคือกินหอเดอะนี่แหละ Hope đây nè. Hoặc là có tiếng có tiếng có hết nèo. Qua dì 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 เอาผพานี่มากังไว้ยันเสือพาเปะยันกระสานเปะอันนี้ก็น้ำฝนนะนี่ตกมาแต่เฮิ่นพูนน้ำฝนตกตกลงจากหลังคาเอามากินอยู่พี่หอมห่วยๆแล้วนี่แกงเฮ็ดเสือกบแกงขีงเชือดีชนี่แหละกงแกงเีืเชือีดได้ขีพเข่าขีพข้าซุ่มเขาเนี่ยย่ทั้งหมดอ้าจังขี้เข่าเข้าไอ้หน้อง ข้าวข้าวค่อยอ่อนเลยมันเฉยกบนี่เนาะกับข้าวค่อยจะอ่อนกว่าข้าวิึงโตแซ่บอแจกเอ็นเค็ดขนาดเลยเค็ดบอมาเด้อแม่พี่น้องเด้อกินข้าวน้ำเดียวเด้อเนี่ยกินข้าวเท้งอยู่เอาข้าวขำกะแม่นคือเดียวเพราะว่าอยู่หอดบ่ายสี่โมงละกว่าจะมาหอดกว่าจะได้กินข้าวทางกระยัคอรี นำดำหน้าเขาจิ้มือเบี้กิเกมาปาง,งินเตรบอ่รักินเเอาก็ไม่ได้คดเนะกิ้เาง,ง่ายตอนบสี่แ่บขนาดพมพี่น้องเอ้ย หน้าเพชรสินเป็นตอนเยอนี่ก็สินนะสินตอนนาปลาตอนเยอนี่ละเข้าแล้วเรียบร้อยนี้ย่านเข้าไาๆกกำลังมาเข้าต่ออีไว้กินมแมลงไวหนึ่งมแมลงมาเพิ่มนึ่งต่อหรอนพอ่นนพอสามคน,คนสี่คนเพราะว่ามีข้าวเย็นอีเด้เข้าเวาเย็นก็หลายเติม ที่ต้องข้ามก็เยไปเชื่อเ็ดย้ำม,มันร้อนวักว่าสะมาฮอดกว่าสะได้กินขา้าวตามที่พ่อแม่พี่น้องเห็นหทางกันเนี้ยไรเติบกว่าสะมาฮอดจุดนี้ได้กันพอมันกับไกลไรเติบนะนั่งรถมากะขี่รถไถ่ายหน้าฮะละมันก็เลยบิดได้ไหเปเลยผู้ตั้งแต่มาตั้งแต่สิบโมงหอดพี่กับสามโมงกว่ากว่าพี่ใบสามกว่ากว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาสำนี้คนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ รอติดตามรับสมคลิปต่อไปว่าสุมเฮาสีเฮ็ดพี่เลอเพื่อพอไม่พี่น้องได้รับสมอีคนที่เข้ามาใหม่ที่ยังันก,กดติดตามให้คอยฝะกดติดตามให้คอยนําเดอ้อโอเคกดมองนี้เลยมองหูค่อยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายหหรือสีเบิง้งคลิปอื่นซ้ายหรือขวาตามที่เจ้ามักเลยคลิกเลย